ทานข้าวกันครับ อยู่นี้วันนี้อยู่ที่ บ้านยายเวียงครับ บ้านยายเวียง บรรยากาศดีมากเลย อยู่ริมคลองด้วย อยู่ริมคลอง แล้วสั่งอะไรไปบ้าง พิซซ่า พิซซ่าอร่อยครับ อย่าลืมนะถ้ามีโอกาสมาสั่งพิซซ่าครับ มีหลากหลายให้เลือก อันนี้เราสั่งเป็นซีฟู้ดพิซซ่า แล้วก็ อร่อย อร่อยอ่ะ <laughs> ยำโตฟูครับ ยำโตฟู สุดยอดเลย บอกเขาว่าไม่เผ็ดมาก โอ้โห อร่อยสุดๆ มากินข้าวกัน แล้วก็แล้วก็แล้วก็ปลาหมึกย่างครับปลาหมึกย่าง อิ่มอร่อยกันเลย วันๆก็มีแต่หาแต่เรื่องกิน <laughs> ตื่นมาก็คิดว่าเราว่าเป็นวันนี้จะไปกินอะไรดี อ่า คิดไปคิดมา เอ้า มาตาม มาตามนัดนะครับ ที่เขา เอาลงโซเชียลกันนะครับ ทุกคนกดไลค์มากเลยบ้านยายเวียง ก็เลยมาตามแผนที่ มาแล้วไม่ผิดหวังครับ บรรยากาศดี สุดยอดจริงๆ ทานข้าวกันครับ